ทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นครับถนอมให้เชื้ออสุจิเนี่ยนะฮะอยู่ได้นานเพราะนั้นมันเป็นอวัยวะสำคัญของเพศชายเลยครับเพราะนั้นผู้ชายต้องตั้งใจดูของที่ญี่ปุ่นมีการรักษาแบบใหม่แล้วโคตรดีเลยซึ่งไม่เจ็บใช้เชือกมารัดฟูจิครับพออายุมากขึ้นเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับฉี่บ่อยขึ้นพอไปฉี่ก็รู้สึกฉี่ขาดตอนฉี่แล้วฉี่ไม่หมดพอออกมาอยากฉี่อีกบางทีก็เป็นฉี่กระปิดกระปอยฉี่ออกทีนิดทีนิดทีนิดใช่ครับถ้าปล่อยไว้ไตก็จะทำงานหนักขึ้นในที่สุดอาจจะทำให้ไตวายก็ได้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องต่อมลูกหมากครับต่อมลูกหมากมีอยู่ในผู้ชายสำหรับโลกของผู้หญิงนะครับเคยพูดเกี่ยวเรื่องฉี่เกี่ยวเรื่องผู้หญิงไปแล้วในวันก่อนครับถ้าใครอยากดูดูย้อนหลังกันได้ครับ มาพูดถึงเรื่องต่อมลูกหมากคุณผู้หญิงต้องดูนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณสามีคุณหรือลูกชายคุณก็ได้ครับและรู้ไหมที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีการรักษาแบบใหม่ที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่มีก็ได้แล้ววิธีแบบนี้จะช่วยชีวิตเราและทำให้เราโล่งสบายมากเลยอย่ารอช้าไปดูดูกัน ก่อนอื่นนะครับนี่ก็คือภาพอะไรครับนี่คือเพศชายนะครับตรงนี้ก็คือกระเพาะปัสสาวะนะฮะแล้วนี้ก็คือต่อมลูกหมากเมื่ออายุมากขึ้นต่อมลูกหมากใหญ่ขึ้นก็จะทำให้นะครับบีบไม่ให้ฉี่เนี่ยออกได้ง่ายหรือทำให้ฉี่แล้วเนี่ยกระปิดกระปอยนี่แหละมันจะมีการรักษาต่อมลูกหมากนะครับที่ผ่านมาจะต้องผ่าตัดต้องมีการขูดแต่วันนี้มีวิธีการผ่าตัดแบบใหม่ที่ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับและจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นครับซึ่งต่อมลูกหมากนี่ครับมันจะมีหน้าที่หลายอย่างครับหนึ่งในนั้นก็คือการนะฮะถนอมให้เชื้ออสุจิเนี่ยนะฮะอยู่ได้นานเพราะนั้นมันเป็นอวัยวะสำคัญของเพศชายเลยครับเพราะนั้นผู้ชายต้องตั้งใจดูดูให้จบเลยย้ำครับดูให้จบครับวันนี้คนที่จะมาให้ความรู้เราท่านชื่อว่าคุณหมอทากาชินะครับเป็นผอ.ของโรงพยาบาลนิฮอนไดกุอิตาบาชิอินครับนี่ครับดูจำนวนของคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตแล้วมารักษาที่โรงพยาบาลนะครับนี่ครับดูเลยครับว่าแต่ละปีแต่ละปีนะครับจะมีจำนวนคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากก็คือประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คนหรือ ห้าแสน คนเยอะนะครับปีหนึ่งเป็นถึง ห้าแสน คนและถ้าปล่อยไว้นะคุณหมอบอกว่าปล่อยไว้เนี่ยมันจะไม่เล็กลงมีแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับปล่อยไว้เนี่ยมันจะไม่หายเองตามธรรมชาติมีอยู่สองอย่างคือกินยากับผ่าตัดครับก่อนอื่นจะมาพูดถึงนี่ครับข้อมูลนะมาพูดถึงข้อมูลว่าทำไมถึงมีคนเป็นต่อมลูกหมากโตเยอะครับมีอยู่สามสาเหตุนะครับหนึ่งอาหารการกินอาหารการกินในปัจจุบันนี้กินพวกอาหารของฝรั่งยุโรปเยอะครับพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้มีโอกาสเป็นต่อมลูกหมากโตขึ้นครับในข้อมูลนี้ผมไม่ได้พูดเองครับเป็นผลวิจัยและคุณหมอหลายๆคนพูดออกมาแบบนี้ครับทุกครั้งเวลาผมพูดมาครับก็จะมีคนมาบอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นฝรั่งก็เป็นกันเยอะสิครับใช่ครับคุณลองสังเกตนะครับว่าคนยุโรปหรือคนฝรั่งเนี่ยนะฮะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยจะดูสาวมากจะดูสวยมากพอเกินวัยรุ่นรู้สึกแก่ทันทีครับเพราะอาหารการกินของเขาครับเขาไม่ค่อยใส่ใจเรื่องอาหารการกินแล้วตอนนี้เรากลุ่มคนไทยหรือกลุ่มคนเอเชียเนี่ยพยายามฮิตกินพวกขนมปังพวกอาหารแปรรูปต่างๆตามยุโรปทำให้เราป่วยมากขึ้นครับนี่ผลวิจัยออกมาแล้วครับเหตุผลที่สองก็คืออายุมากขึ้นเหตุผลที่สามก็คือฮอร์โมนผู้ชายตกลงครับเราสามารถไปเช็คฮอร์โมนผู้ชายได้นะครับอาการจะเป็นยังไงครับคือหนึ่งนะครับก็คือการฉี่บ่อยครับสองครับตอนที่เราฉี่เนี่ยมันจะฉี่ออกยากกระปิดกระปอยและอาการที่สามก็คือหลังจากที่ฉี่แล้วรู้สึกว่าอยากจะไปฉี่อีกการฉี่ผิดปกติเนี่ยเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโตเราต้องเริ่มไปตรวจนะครับนี่ก็คือวิธีการตรวจให้ตรวจเลือดดูนะครับคำว่า พี เอส เอ พี เอส เอ ก็คือตรวจเลือดเนี่ยมันจะมีสำหรับผู้ชายนะครับถ้ามีเกิน สี่ เมื่อไหร่นะครับก็จะทำให้เรารู้ว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อมลูกหมากอักเสบหรืออาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับดังนั้นคุณผู้ชายฟังแล้วก็ไปตรวจนะครับแล้วคุณผู้หญิงคุณให้คุณพ่อและให้สามีไปตรวจนะครับส่วนวิธีการรักษานะครับนี่คุณหมอก็บอกนะครับว่ามีอยู่ สอง อย่างก็คือการกินยากับการผ่าตัดถ้าเป็นไม่ได้แล้วกินยาแล้วต่อมลูกหมากเล็กก็จะดีครับบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินยาก็จะได้ผลครับแต่บางคนไม่ได้ผล จะมีวิธีต่อครับก็คือการผ่าตัดที่ดีเลยทำให้ต่อมลูกหมากเล็กโดยไม่ต้องมีการผ่าก่อนอื่นผมขออธิบายการผ่าตัดแบบธรรมดาก่อนนะครับเพราะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าผ่าตัดของที่ประเทศไทยหรือธรรมดาเขาทำแบบไหนและแบบพิเศษทำแบบไหนจะได้เข้าใจดังนั้นมาดูแบบธรรมดาก่อนนะครับการผ่าตัดธรรมดามีอยู่ สาม อย่างครับอย่างที่หนึ่งที่เรียกว่า ที ยู อาร์ พี ซึ่งนะครับเพื่อนๆดูดิครับว่ามีการแบบไปเจาะไปขูดนี่คือแบบ ที ยู อาร์ บี อันที่สองคือ ที ยู อี บี ก็มีการเจาะขูดและอันที่สามก็คือการใช้เลเซอร์นะครับทั้งหมดนี้นี่คือการผ่าตัดแบบที่เคยทำกันมาก่อนและปัจจุบันก็ยังทำอยู่ในโรงพยาบาลที่ประเทศไทยหรือที่ต่างๆนะครับแต่ของที่ญี่ปุ่นมีการรักษาแบบใหม่แล้วโคตรดีเลยซึ่งไม่เจ็บใช้เชือกมารัดเป็นแบบนี้ครับ
นี่ก็คือต่อมลูกหมากที่โตนะครับมันจะปิดกั้นทางเดินปัสสาวะทำให้ทางเดินปัสสาวะเนี่ยฉี่ออกยากฉี่ขัดนะครับวิธีการผ่าตัดโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับก็คือการทำแบบนี้ครับปื๊ดหน้าใส่ขึ้นเข้าไปนะครับปื๊ดหันมานะครับ แล้วก็เอามาผูกต่อมลูกหมากสองฝั่งนี้ครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยหันมานะครับแล้วก็มาผูกต่อมลูกหมากฝั่งนี้ก็จะทำให้ต่อมลูกหมากเปิดขึ้นกว้างขึ้นครับพอกว้างขึ้นทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็จะเปิดขึ้นทำให้ไม่มีการฉี่ติดขัดอีกครับการผูกต่อมลูกหมากโดยวิธีพิเศษนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นไม่มีการผ่าตัดเลือดก็ไม่ไหลด้วยนะครับแล้วก็จะไม่มีการใหญ่ขึ้นอีกแล้วเจ๋งมากครับแบบมิลที่ว่านี้จินตนาการออกหรือเปล่าครับมันใหญ่เท่ากับหนึ่งเยนของประเทศญี่ปุ่นก็คือประมาณเหรียญสลึงของประเทศไทยนะครับดูครับว่าเทียบดูนะเล็กมากครับการผ่าตัดก็ใช้นะมอนิเตอร์ในการผ่าตัดเอาไปใส่ในต่อมลูกหมากนี่คือจังหวะของการ เสร็จเรียบร้อยครับ
เป็นไงครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับแปดมิลที่ว่านี้คือนะยังไม่ถึงหนึ่งเซนนะมันเล็กมากครับเล็กกว่าพวกเหรียญสลึงอีกนะฮะในปัจจุบันนี้เขามีการผ่าตัดแบบสามอย่างถ้าเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับก็ทำตามหมอทำตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้เขาก็มีแค่ผ่าตัดเดียวเขาไม่สอนเราหรอกครับว่ามีการผูกต่อมลูกหมากโดยไม่ต้องมีการขูดโดยไม่ต้องมีการตัดถ้าคุณไม่รู้ไม่ได้ดูคลิปนี้คุณจะรู้สึกไงครับแล้วในวิธีการแบบนี้มีไม่กี่ที่ในประเทศญี่ปุ่นแต่ได้รับการยอมรับของรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วแล้วเป็นประกันสังคมเป็นประกันสุขภาพของประเทศญี่ปุ่นจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือรัฐบาลจ่ายนั่นหมายถึงรัฐบาลยอมรับแล้วครับพอเผยคลิปนี้เสร็จแล้วทุกทีเนี่ยก็จะมีคนมาถามผ่าตัดยังไงผ่าตัดเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะฮะให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ก็ขออนุญาตไม่ตอบนะครับแล้วเขียนว่าสนใจมาผ่าตัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพอดีผมมีโรงเรียนแล้วก็มีทีมงานทีมเพื่อนๆก็จะมีล่ามอะไรต่างๆเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากจะมาจองไปผ่าตัดที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วเราไม่ใช่งานหลักของเรานะครับก็อยากจะช่วยเพื่อนๆคนไทยที่อยากจะมีการผ่าตัดมีเงินแต่เรารู้วิธีเก่าๆเราก็จะรักษาและอาจจะทำให้เราอาจจะเป็นหมันตลอดชีวิตหรือน้องชายไม่สู้อะไรก็แล้วแต่มันมีหลายๆอย่างมากๆเลยไหนๆแล้วรักษาเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมีค่ามากกว่ารถมีค่ามากกว่าบ้านมีค่ามากกว่าสิ่งใดนะครับถ้าใคร มีสตังค์แล้วอยากมาปรึกษาเนี่ยผมก็จะติดต่อให้แต่เพื่อนๆต้องมาปรึกษาพิเศษแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไม่เคยมีการเผยแพร่ในประเทศไทยมาก่อนนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยมากๆเลยเพราะมีคนเป็นปีละ สี่แสน คน ห้าแสน คนเพราะฉะนั้น สี่แสน คน ห้าแสน คนนะเขาต้องการข้อมูลใหม่ๆก็แชร์ให้กับคุณพ่อคุณสามีหรือเพื่อนๆคุณซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยครับกดติดตามหรือกดให้เป็นรายการโปรด
วิธีการกดติดตามให้เป็นรายการโปรดนะครับคือการกดติดตามเฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะครับก่อนอื่นเราต้องทำสามขั้นตอนครับอันที่หนึ่งคือกดติดตามปั้งเข้าไปนะครับและแค่นี้ไม่พอต้องเข้าไปกดคำว่ากำลังติดตามอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับ กำลังติดตามคราวนี้ครับเราจะเห็นคำว่านะครับรายการโปรดเห็นตรงนี้ไหมฮะให้เรากดคำว่ารายการโปรดแบบนี้ครับก็จะทำให้เป็นรายการโปรดครั้งหน้าเวลาฟูจิมีการโพสต์อะไรคุณก็จะเห็นโพสต์เกือบทุกครั้งถ้ากดคำว่าติดตามเฉยๆจะเห็นโพสต์บ้างไม่เห็นโพสต์บ้างแต่ถ้าเรากดคำว่ารายการโปรดมันจะทำให้มีการเตือนมากกว่าทุกๆครั้งเพราะคุณกดเป็นรายการโปรดครับให้กดแบบนี้นะครับ
หรือ add มาที่ในไลน์แล้วเวลาผมมีอาหารเสริมเจ๋งๆที่ยังไม่เคยมีในประเทศไทยทำให้เราแข็งแรงทำให้เราอ่อนเยาว์ก็จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นมีการเตือนให้กับเพื่อนๆในไลน์ครับเพราะนั้นเพื่อนๆ add ทั้งไลน์และ add ทั้ง Facebook เนี่ยจะดีมากๆเลยครับเออใช่วันก่อนขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยช่วยกันบริจาคให้กับคนที่ไม่มีเงินรักษาในประเทศไทยเนี่ยบริจาคกันมาเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็นแสนแล้วนะครับขอบคุณมากๆเพื่อนๆครับขอบคุณที่ช่วยกันบริจาคให้กับโรงพยาบาลราชวิถีครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย